อุ้ยโดนแล้วจับโดนแล้วอายิงจับอายิงอายิงอายิงโอ้โหโอ้ยโอ้ยเป็นไงครับหลังแขนเป็นไงครับอย่า โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย แต่แชมป์โดนนะครับ หลังจากน้าบอมตีฟู่ครับเสร็จนะแชมป์ครับโปรญี่ปุ่นครับอุ้ย อุ้ย เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ครับ อุ้ย
อุ้ยมีเลย
มินเหรอ เอาไงอะเอาไงอะ
gripper จังหวะเนี้ย gripper
ผม เบรกช่วยเบรกช่วยนะฮะเบรกช่วยนะ
คำเตือน คำเตือน คำเตือน
คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงของท่านผู้ชมเท่านั้น แน่นอนว่าต้องมีภาพและเสียง พฤติกรรม ความบ้าระห่ำ ทั้งเหมาะสม และไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำปรึกษาจากผู้ปกครองก่อนรับชมด้วยนะครับ
กราบสวัสดี FC แล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube นักตกปลาบ้านๆนะครับ วันนี้ เราจะมาทำการตีปลาชะโดแม่คอกนะครับ ชาวบ้านบอกว่าเอาออกให้หมด เอาออกได้เอาออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ใส่มองไม่ได้ปลาเลยนะครับปลาเล็กปลาน้อยหายหมดนะครับ วันนี้มากับ ทีมงาน น้าบอมนะครับ บอมครับ บ๊ายบายนะครับ โอเคครับผมนะบอมนะครับมีตัวตนจริงนะครับ แล้วก็ น้าแชมป์นะครับโปรญี่ปุ่นของเรานะครับนี่ครับ ไม่ได้เป็นแต่กระพงนะครับวันนี้มาตกชะโดนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะโดนนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรามีอยู่2ท่านนะครับ น้าแชมป์กับน้าบอมนะครับนู่นครับผมน้าบอมของเรานะครับโอ้
มาถึงลงก่อนเลย
เสี้ยนจัดครับมาถึงล่ำเลยครับ คอกยังหาไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ตามหาผลงานกันนะครับวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ รอนะครับติดตามชมนะครับคลิปนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ว่าจะอดแดก
ตี
เอ้าผมไปหยุดทำไมวะ เอ้า ไปแล้วกู ถามไม่ถูกจริง โอ้ยมันลื่นไปเนี่ยโอ้ ตายแล้วต้นใหญ่ด้วย โอ้ ก็พอแล้วพี่ไม่อยากใช้
อย่าไม้แตกนะ
โอ้
น้องน้องเอ้ยพี่ว่ารอบนี้ต้องไปแล้วแหละ
รอบนี้
มีสองอย่างคืออย่างที่หนึ่ง ขี่รถไปอย่างที่สองก็คือคาบเบ็ดว่ายน้ำ <laughs> ชูเบ็ดว่ายน้ำไป
ว่าชูเบียร์ว่ายน้ำไปง่ายกว่าบอม
มันต้องไปทางเหยื่อไอ้บอมแน่เลย
ตีภาพ
นู่นไงกูว่าแล้ว จำจีเด้อ อุ้ยท้ายว่ะ สวยดิ โดนไป
นั่นแหละโดนไป
วิ่งแล้วเว้ย อุ้ยตกเหยื่อตกเหยื่อแล้ว อุ้ย ตกเหยื่อตกเหยื่อแล้ว
จบแล้วบอก
ตกแล้วจริงๆ อุ้ย
ตีไปก่อน
ฟองฟอนเห็นฟองฟอนไหม
เห็น
ตบเหยื่อแล้วนะตบเหยื่อแล้วบอมเร็วๆบอมเร็วๆ
ใครตีแม่น
แม่ขนาดนี้เหรอมึง
โดนกูเท่
ใคร
เอา
ตีไปก่อนเลยบอก
ตีปล่อยโรยยก โรยยกโรยยก เอาเลยโอ้เบาเบาบอมเบาเดี๋ยวล้ม เดี๋ยว เคลียร์กองเหยื่อก่อน บอมตบเหยื่อแล้วนะบอม
สะบัดหัวพี่หัวแทบแตกเมื่อกี้
เอาละ ที่สุด แล้วเธอ
ฝั่งนู่นแล้วมันติดหญ้ามานะ โอ้ย ติดหญ้านั่นคือสวยจังเลยเนี่ยพี่เตีย
ไหนเมื่อกี้ล่าสุดขึ้นตรงไหนแล้วครับนะ
นี่เหรอ นี่
นี่ตรงไหนครับ
ไม้โน้มลงอ่ะเห็นไหมตาม
ไม่โอ้โหไม้ล้มลง
ตรงนั้น
อีกแล้วอีกแล้ว ตี โอ้ยแม่งเตลิดว่ะสวยแชมป์สวย โดน
หยุดตัวหน่อย
ที่เหยียบลงไป
ต้องมีใครโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเบ็ดเนี่ยกูโดนเบ็ดแล้ว พี่โดนเบ็ดว่ะ
ต้นไม้ต้นนั้นแหละว่ากูติดอีกแน่ๆเลย ไม่ใช่มันยื่นเข้ามาทางสระ
ติดปลาว่ะ แป๊บนึงผมติดปลา เบ็ด เบ็ดเขาติดปลาว่ะ ติดปลาเหยื่อ อ๋อ อ๋อ
เกือบนั่นแล้วมึง
เฮ้ยพี่ออกมากลางแล้วพี่
โอ้ย
เฮ้ยสวยดิ ตีฟูเหรอ นะเอเทเลสนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโดนแล้วแจมโดนแล้วอายิงแจมอายิงอายิงอายิงโดนแล้วแจมโดนแล้วอายิงแจมอายิง อายิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไงครับหลังแขนเป็นไงครับ อย่า โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย แต่แชมป์โดนนะครับ หลังจากน้าบอมตีฟูครับเสร็จแล้วแชมป์ครับโปรญี่ปุ่นครับวันนี้ครับโปรญี่ปุ่นมาแล้วมาแล้วโอ้
บอกรู้จักโปรญี่ปุ่นยังสัตว์
ย อุ้ย
รู้จักยังสัตว์
อุ้ย
ยัง
นะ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 ตรงนี้ว่ะนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ย มือกล้องก็อยากจะกินมือกล้องแล้ว โอ้ยเอาเรื่องครับเอาเรื่อง ครับ อุ้ย
มีนะ
มินเหรอ
ดูดิ
เอา
ดูแล้วพี่วัด
ไงอะเอาไงอะ
เปอร์
gripper จังหวะเนี้ย
gripper
ไอ้ผม
เดี๋ยวแม่งแกะไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ
เฮ้ยเร็วๆดิ
ผมมึงแกะไงเนี่ย
เฮ้ยผม
เบรกช่วยเบรกช่วยนะฮะเบรกช่วยนะ
ปล่อยเบรกดิแชมป์ เฮ้ยเดี๋ยวกูงงมึงเนี่ยแกะไงเนี่ย
โปรญี่ปุ่นครับโปรญี่ปุ่นครับ โปรญี่ปุ่น
แชมป์
ดีครับ
แกะไง
ดึงไอ้นั้นน่ะดึงสลักเออ
เฮ้ยกูก็งง
โอ้โห
อ่ะ
ฮะ ฮะ
พี่จับคันนี้หน่อย
ฮะ
จับคันนี้หน่อยไอ้บอม
บอมช่วยหน่อยบอมช่วยหน่อยบอมช่วยโปรญี่ปุ่นหน่อย โอ้โหโปรญี่ปุ่นครับประสบความสำเร็จนะครับข้อนี้นะครับ เรียบร้อยดีครับ จะได้ขึ้นมาไหมจะได้ขึ้นมาไหมครับ
บอมถ้ามันไอ้นี้มึงไอ้นี้ออกไปนะ
ยกเลยไหม
โอ้แม่งเอ้ยไม่ได้ว่ะ
ฮะ
มันไม่ได้ติดปากแล้วมันจะออกยังไงเนี่ย
เฮ้ยระวังมันดิ้นโดนมือนะ
นั่นแหละไม่กล้ามือจับ
ล้วงเปล่า
ล้วงเหรอ
มาล้วงให้ไหม
ล้วงคอมันเหรอ
บอล้วงปากมัน
มาเดี๋ยวล้วงก็ได้
ระวังมือด้วยเซฟได้แล้วกัน ครับ
ไม่ออกพี่ผมจะเหวี่ยงขึ้นมาเลย
ลำบากนิดนึงครับ
ปั๊บอุ้ย
ไอ้เหี้ยหลุด
ปั๊บอุ้ย
ไอ้เหี้ยหลุด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เหี้ยหลุดพอดี
สุดยอดครับ
เดี๋ยวไหวคลิปนะครับ
โอ้
รอดไหมตัวนี้
เรียบร้อยครับผม
วางเลยเนี่ย
โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย
สักครู่ครับขอ
ขอหายใจ
ไอ้เหี้ยหลุดพอดีผม
ดูครับ ดูนะครับ โปรญี่ปุ่นนะครับไซส์ปลาครับแม่คอกนะครับแม่คอกครับ
ไม่โค
สภาพหมายเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
เฮ้ยอ้าปากนี้เออพอดี
นี่ครับ นี่ครับโชว์ผลงานหน่อย เยดเดอร์
ไม่ตื่นเลยไม่น่าตีคู่เลย
นั่นไงครับโอ้ญี่ปุ่นเอาอีกแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพนิ่งกันครับ นี่นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ได้เวลาแล้วครับนี่ครับหนึ่งตัวครับ ชาวบ้านบอกเอาออกนะครับต้องเข้าใจนะครับมันอยู่ผิดที่นะครับ ถ้าเก็บไว้ก็ นะครับปลาเล็กปลาน้อยก็หายหมดนะครับ
ปลากูนะ ปลากูใช่ไหมดูลายดูลายนี่ปลากู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาอีกตัวหนึ่ง
ดูนะครับโปรญี่ปุ่นของเรานะครับ
พร้อม ไปกูจับปลากูไว้ นี่ปลากูนะ นี่ปลากูนะ
นู่นครับ
เร็ว
นบอมอยู่นู่นนะครับ
กูจะกลับปลากูกลับบ้านเร็ว
กลับทางไหนไม่กลับทางนี้เหรอ
เออ กูจะพากูกลับบ้านเร็ว
ไม่เดินไปไม่ได้
นี่ครับนายแชมป์ยั่วครับยั่วนะบอมครับ ตั้งแต่มาครับไม่เดินไปไหนเลยครับติดใจแต่ตรงนู้นครับนะบอมไม่รู้ติดใจอะไรตรงนู้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้
สวยตัวนี้นะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ